สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ้อกันอีกแล้วยามช่วงหลังซ้อมลำนะครับเฮ็ดหยังหมอแคน โอ้ ใช่เฮ็ดหยัง
หมอนำแมวครับ
เบิ่งอั่นหมอแคนมักแมวนะครับเล่นกับแมวเบิ่งพู้นน่ะเพิ่นหยอกกันพี่น้อง
เบิ่งกล้องดู
เออ
อืม ไปไปหนีโอ้ยขน
อยู่กับหมอแคนหมอแคนชื่อหยังเกาะเพิ่นถามหาอยู่ว่าหมอแคนชื่อหยังสรุป เพิ่นได้ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อหนูกันครับชื่ออีหลีชื่อบอส
ชื่ออีหลี ชื่อบอสชื่อในวงการ
ชื่อในวงการชื่อหนูกันครับ
หนู <laughs> พี่น้อง
หนูกัน
เขาเอิ้นว่าหนูกันนะครับ
หนูกันแคนหาว
แคนฮะ
แคนหาว
เป็นจั่งใดแคนห่าว
โอ้ ก็หาวคือจั่งม้านี่ล่ะ
โอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งดูล่ะเป็นจั่งใด
คร้านแล้วครับ
มันมันห่าวแบบ
มันคร้านแล้ว
มันคือม้านี่บ่
แม่นคือม้านี่
โอ้ปานนั้น นะครับพี่น้องอยู่กับหมอแคนนะครับ เอาเดี๋ยวเราสิย่างย่างไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยนะครับบรรยากาศหลังเลิกซ้อมลำนะครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งตั้งหลายมื้อนะครับ
ยาสาลมยาสาลม
นี่ไผนี่อ้ายเอ้
โอ้คนตาเขอีกแล้ว
ย <laughs> บอกให้มองตรงนี้
เฮ้ยทรงผมเนี่ย
เออ นี่นะครับ
เกาหลีเลยอ่ะ
พระเอกแทนพิษณุเจ้าเก่า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับน้องแอนดิวสนานันท์
เฮ็ดหยังนี่ อิหยังเดี๋ยวนี้ได้หยังกิน
เอ่อต้มขี้
ต้มขี้เบิ่ง
เอากระต้มขี้ป่ะนี่พี่อะเข้าใจไหม
เพียเพียครับ
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กำลังซอยซอยจุ๊บ่อ้ายเบิ่งนะครับ
มาเลยครับเมนูย่ามเดือของห้อง
หลังซ้อมลำนะครับ เบิ่งดูเพิ่นไปได้เนื้อมาพี่น้อง นี่นะครับ ซอยจุ๊หวานหวานนะครับ นี่ก็เป็นแจ่วนะครับตาแซ่บคัก
กำลังจิ้มบุจิ้มบุ
กำลังจิ้มบุนะครับ นี่นะครับ อีกบุคคลหนึ่งนะครับสำคัญของวงขาดผู้นี้บ่ได้นะครับ เพราะว่าบ่ได้เราสิบ่ได้กินข้าวนะครับ
<laughs> ร้านปอยตามสั่งเด้อ
เออ อันนี้พี่นันนะครับผมร้านตามสั่งนะครับ ที่อยู่ในวงนะครับ อันนี้เฮ็ดหยังอ้าย
เฮ็ดเครื่องเพชรหมอลำครับ
โอ้ อันนี้เฮ็ดเป็นเสริมเหรอ เราเรารับทำด้วยใช่ไหมพี่นัน
รับรับทำอุ้ยไม่ได้รับทำ
เขาเรียกเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่รับทำ อันนี้นะครับ
เออ
เครื่องเพชรสวยๆของหมอลำนะครับ ก็ อ่า ส่วนบางส่วนนะครับ อันที่พี่น้องเห็นนะครับก็มาจากพี่นันนะครับ เพราะว่าเลาเฮ็ดงาม
บ่เชื่อ
เอ้า
นี่เด้
นี่
ผุ่นทางหลังนั่นก็แม่น
ศิลปินหมอลำคนไหนสนใจก็ทักหาพี่นันได้ใช่ไหม
ราคาแพงแพง <laughs> โอ้ย
เอ้า คือว่าซั่นเนาะบัดนี้ คือว่าราคาแพงจั่งซั้น
ราคาเป็นกันเองนะครับ
เอ อ <laughs> ต้องว่าจั่งซี้ตั่ว
อ๋อ
<laughs> ราคาแพงก็เอาคือเก่าล่ะอ้าย มันมันปะประณีตเนาะ เบิ่งดูดูงานพี่นันนะครับ นี่
นี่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 
สวยมากเลย อุ๊ยพูนพูนหัวมอญครับ พี่น้องเบิ่งดูล่ะ สุดยอดเลยนะครับผม
จักมีคนเบิ่งบ่
นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ช่วงค่ำ อันนี้ก็จะเป็น อุ๊ย คือเสียงดังแท้ เราเหยียบหยัง อันนี้ก็จะเป็นเด็ก ๆ นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไฮ อันนี้ก็จะเป็นน้องโซฮอตนะครับ
สวัสดีค่ะ
อา
มีดยัง
อะไรนะ มิสภูไทใช่ไหม
ฮะ มิสภูไทค่ะ
เออคนที่ได้ตำแหน่งคืนนั้นนะครับผม งานกีฬาสีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออ นี่เห็นไหม
อันนี้มิสต้นตาลค่ะ
มิ อันนี้มิสซิลีค่ะ สุกว่าไปเนาะ นะครับ นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ บรรยากาศหลังเลิกซ้อมนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูเวทีตอนกลางคืนนะครับ ที่เราใส่ซ้อมกัน อ่า ช่วงซ้อมลำเรื่องนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ศิลปินภูไทยังไม่ขึ้นฉากนะครับ ยังไม่ขึ้นฉาก เพราะว่า บ่แม่นว่าทันแล้วเดะพี่น้อง คือยังไม่ขึ้น เพราะว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการ อ่า ตกแต่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเร็วๆนี้ล่ะ เพราะว่ามีพี่น้องถามมาหลายคนว่า ตอนไหนศิลปินภูไทจะขึ้นฉากสักทีนะครับผม ก็เดี๋ยวสิขึ้นนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเร็วๆนี้ล่ะนะครับ อย่าถาม เดี๋ยวสิให้เบิ่งไปเรื่อยๆ อัปเดตกันไปนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผม